ของน้องกู๊ด
หนึ่ง
มงคลมากเลยลาก่อน
วีสิบ
หนึ่งสองสาม
ในเพลง Goodbye อุ๊ยขอบคุณมากเลยอ่ะ คุณนึกคำแปลภาษาไทยไม่ถูก
สิ่งที่ยาวนานยิ่งกว่าสิ่งไหน
เพลงเนี่ย
นั่นก็คือใจ
เสียงเนี่ยเพราะ
ที่ฉัน ให้เธอแต่สิ่งที่ยืนยง
เสียงแบบคนได้ทั้งหอ
มันคงเสมอ ก็คือเธอ กับความเฉยชา อ่อนใจ กับความเลื่อนลอย
มาลองใกล้ๆ
กับการรอคอย จะเหนื่อยจะล้า บัดนี้มันเกินเวลา จบแล้ว รักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อยากจะพูดไป อยากจะย้ำชัดๆครั้งสุดท้าย รักเธอ อยากจะใจเย็น มากกว่าวันนี้ อยากเป็นคน ดี ทนได้ นานๆแต่จะรอเธอ เพื่อเจอ วันนั้น จะต้องรอ อีกนานเท่า ไร เมื่อเธอ ไม่เคยเข้าใจ ว่าการรอคอย มันเหนื่อยเพียงไหน อย่างนี้คงรอเรื่อยไป จบแล้ว รักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล จากคำที่อาจจะฝืนใจ แต่วันนี้ฉันขอยอมตัดใจ จากเธอ หากว่าความจริงเธอไม่มีใจ ก็ไม่น่าคิดนานขนาดนั้น เจ็บที่จริงใจ ให้อยู่นานแต่เง อนไม่มีความหมาย จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อาจจะฝืนใจ แต่วันนี้ต้องพูดมันออกไป ลาก่อน ลาก่อน ลา ก่อน
ดี ดีเลย
อืม
เออ
ก็แหละ
มันเวลาร้องจริงเนี่ยมันจะมีตัวไหนที่ที่ไม่หลบไหม ชนอะ ตึ้งอย่างเงี้ย
ก็ก็มีตัวไหนที่ไม่หลบไหมอะคะก็มีค่ะแต่น้อยมาก
อืม ใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่เนี้ยร้องก็คือไม่ได้ร้อง
ใช่ค่ะ
เต็มใช่ไหม
ค่ะ
อืมไม่น่าคิดนานขนาดนั้น นั้นนี่หลบป่ะ
ไม่หลบค่ะ
อ๋อถึงนั้นยังคงแต่เหมือนไม่มีความหมายโอเค เออดีเลยดีเลย นะครับตอนนี้มันมันมันสวยมันประคอง เอ่ออารมณ์อะไรได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่า มันควรจะมี เรื่องของการร้องที่แบบโชว์พลังบ้างตอนนี้อารมณ์เอาอยู่แล้วแต่บางคำเท่านั้นเองที่ที่หนูจะแบบให้มันมีวาไรตี้หน่อยคือตอนนี้มันมาร้องเพราะมันร้องประคองไปตลอดแต่บางอันความความเป็นอัศนีวสันต์ความแบบปึ้งเงี้ยถ้าเกิดหนูครูว่าหนู หนูใส่ความแข็งแรงบางคำที่ที่มันโชว์ว่าหนูมีพลังในการร้องอ่ะ ให้มันขึ้นมาได้เด่นชัดกว่าเมื่อกี้ ก็จะสมบูรณ์แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็มีแค่นิดเดียวคือตรงที่บอกว่า แต่วันนี้ต้องพูดมันออกไปเนี่ยมันเจ็บปวดอะแบบ
ตรงก่อนจบอะค่ะ
อืมอืมอืมก็ขยี้ให้มันคือคำคำนี้มันพูดยากอ่ะ คือถ้ามันพูดแล้วมันมันกลับตัวลำบาก คือถ้าสมมติว่าว่าเรารักเขาอยู่เงี้ยแล้วเราก็น้อยใจว่าแบบเขาไม่เคยเห็นความดีของเราเลย ทำไปเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมระยะก็ยังห่างเหมือนเดิมแล้วเราก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว แต่มันบางทีมันก็เอ๊ะ ลองสู้ต่อกันแล้วกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดบอกว่าลาก่อนหลุดปากกันไปแล้วเนี่ย มันยากแล้วไงมันยากที่จะกลับมาแบบ มาเริ่มใหม่อ่ะเพราะฉะนั้นคำคำนี้ แต่วันนี้ต้องพูดมันออกไปนะมันแบบ เออ ลาก่อน อืมให้มันมีแบบ ส่งไปถึง ให้อารมณ์มันพีคไปสุดแล้วคำว่าลาก่อนมันจะ มีความ มีมีน้ำหนักเยอะลาก่อน เออ คือพอพอบอกแต่วันนี้ต้องพูดมันออกไป ลาก่อนเนี้ยให้มันเป็น feel ส่งแล้วก็ peak peak เสร็จปุ๊บแล้วก็ตึ้งแบบเนี้ยมาลาก่อนนี่คือคำว่าแบบ ไม่เอาแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเหมือนว่าคนฟังเนี่ยเขาฟัง หมายถึงว่าสมมุติว่าเราต้องการจะร้องเราร้องแบบตัวละครให้อีกคนหนึ่งฟังอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาก็ยังไม่นึกหรอก เขาก็นึกว่าหนูตัดพ้อธรรมดาว่าน้อยใจ แต่สุดท้ายคือบอกว่าลาก่อนคือแบบไม่เอาแล้วนะ อ้าว เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขา อ้าวให้ได้หมายถึงในทางตัวละครนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ต้องพูดออกไปเขาช็อกเหมือนกันไม่ได้เตรียมใจว่าจะเจอคำว่าลาก่อนเพราะตอนแรกมาบอกว่า รักเธอเออ ย้ำชัดๆครั้งสุดท้าย รักเธอก็โอเครักเธอแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็บอกความจริงไม่มีใจแต่ไม่น่าคิดนานขนาดเออหากว่าความจริงเธอไม่มีใจก็ไม่น่าคิดนานขนาดนั้นเหมือนเขาก็เลี้ยงไข้อะเหมือนแบบ รักไม่รักเขาก็ไม่บอกสักทีอะไรเงี้ยเจ็บที่จริงใจให้อยู่นานแต่เหมือนไม่มีความหมายทุกสิ่งที่ทำดีไป เหมือนไม่มีความหมายไม่เห็นคุณค่าอะไรเงี้ยเออ แต่ครูชอบนะครูชอบครูว่ามาแล้วล่ะอันนี้คือมันเพิ่มอีกนิดนึงก็จะสมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ
มอบใหม่มอบโชค